กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส 7-Eleven ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ โรซ่าพร้อม ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ
ข้างขึ้นเดือนงายเราขี่ควายชมจันทร์ เพลิดเพลินใจฉัน โคมสวรรค์พราวพราย
ไฟห่างดังชายชาละหายลอยชาย เป่าคลุยเพลงนำบนหลังควายชื่นพระพายชอยมา
แม้ว่าต้องการเพื่อนคุย ฉันมีเจ้าคุยสนทนา พูดจาตอบถามตามประสา ลัดเลี้ยวคันหน้าตามชอบใจ
สุขใจจริงหนอ เราไม่ง้อใครใคร
เจอนางคนรักก็รับไปเป่าคลุยสอดคล้องเราร้องไป
ขี่ควายชมฟ้าเพลินตาเพลินใจจันทร์แจ่มใสเต็มดวง
โชว์พิเศษครับขอให้เหมือนเดิมสุนทราภรณ์ The Musical น้องซีสีวัฒน์น้องกรีนอัษฎาพรและผู้แสดงบางส่วนนะ
ครับ
เล่นโชว์เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้
ใกล้แล้วค่ะวันที่ 24 มกราคมนี้แล้ว
เสาร์นี้เลย
เสาร์นี้เสาร์ที่จะถึงนี้เลย
ต้องรีบไปดูนะไม่รู้บัตรหมดหรือยังด้วยนั้นเนี่ย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ2รอบแรกนะครับ จะเป็นรอบการคุยกันไปก่อนได้ไหมพี่
สองรอบการกุศลใช่ไหม
ใช่ครับ
รอบแรก 24 มกราคม
และอีกรอบนึง
อีกครั้งหนึ่งคือ 14 กุมภาพันธ์
ครับเป็นสองรอบการกุศล
นะโอเค
รอบอื่นๆก็มีวันละรอบ
ทุกวันเสาร์ครับผม
บ่ายสอง
ครับผมงั้นก็ต้องรีบนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะฮะต้องรุ่นนี้นะ ต้องรุ่นนี้
รุ่นนี้ดูอยู่แล้ว
โอเคครับโชว์พิเศษจบแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะปิดโหวตครับ
เราไปติดตามชมละครเวทีกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราไปดูการพัฒนาชุมชนของแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับนนทบุรีครับ
1 ล้านบาทนำมาสร้างศูนย์ผู้สูงอายุเพื่อกิจกรรมนันทนาการของผู้สูงอายุตำบลลำโพและตำบลข้างเคียงครับ
พวกเราขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศที่ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็คือเรื่องราวของแชมป์ฤดูกาลที่แล้วนนทบุรีนะครับแต่ฤดูกาลนี้เดี๋ยวก็จะได้รู้แล้วสิงห์บุรีหรือเพชรบุรี
ที่จะได้ล้านที่15นะฮะ
จากเราไปมาดูคะแนนของสิงห์บุรีกันก่อนนะครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องเอิร์ธจากสิงห์บุรี ก็คือ เต็ม 10,000 นะครับ กรรมการมีคนละ 2,000 คะแนน เต็ม 10,000 คะแนนครับ สิงห์บุรี โอ้โห9หมดเลย เกือบเต็มเนี่ย
คะแนนเต็ม 10,000ได้ไป
9,995
โอ้โห
ขาดอีก5คะแนนจะได้ 10,000
นี่แปลว่าถ้าเราได้เต็มเรายังขาดไปอีก200เนี่ย โอเคไม่เป็นไรเอาให้ได้เต็ม
คือยังไงตอนนี้สิงห์บุรีน่าจะนำ
น่าจะนำ
แต่ต้องดูคะแนนโหวตอีกที
แต่สุดท้ายมันอยู่ที่โหวตนะมันสุดท้ายมันอยู่ที่โหวตมาดูนะฮะคะแนนจากคณะกรรมการนะครับของจังหวัดเพชรบุรีคือ แพ้คะแนนเดียวครับ
ห่างกันคะแนนเดียว
เดี๋ยวก่อน คุณกรรมการครับ คะแนนมีเป็นหมื่นคุณให้ต่างกันคะแนนเดียวเนี่ยนะ โอ้โหคุณให้กันยังไงเนี่ยโอ้โห
คือต่างคนต่างให้ไม่รู้ใครเป็นใครด้วยตอนนี้
สูสีจัดเลยนะฮะตอนนี้
9,994 สำหรับเพชรบุรี
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคะแนนที่ฝั่งสิงห์บุรีนำอยู่น่าจะเป็น
201
200 201คะแนน
200 กับ 1 คะแนนที่นำอยู่แต่คะแนนโหวตมันมักจะหลักหมื่นหรือหลักแสนเพราะฉะนั้น201อาจจะมีผลหรือไม่มีผลไม่มีใครรู้
ไม่แน่นะไม่แน่แต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้มาดูคะแนนโหวตของทางสิงห์บุรีครับ คะแนนโหวตแล้วนะครับนี่คือคะแนนโหวตนะครับปิดโหวตไปแล้วครับ
ปิดโหวตไปแล้ว
และคะแนนโหวตของจังหวัดสิงห์บุรีก็คือ
มาดูครับ
โอ้สวดมนต์กันแล้วครับ แล้วแต่ ประชาชนแล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วครับตอนนี้ จะหลักหมื่นหรือหลักแสน
คะแนนของสิงห์บุรีนะ
ก็อยู่201นะ ลงท้ายมาแล้วครับ 100,000กับอีก619คะแนน
100,619 คะแนน
ฝั่งพี่ต้องทำ 100,820
โอ้โห 100,820 น้องจ๊ะ
ฝั่งนั้นต้องทำ 100,820
คิดว่าเราจะถึงไหมเนี่ยคิดว่าจะถึงไหม
100,800
เต็มที่นะ
อยู่ที่ประชาชน
เราทำเต็มที่แล้วเราทำเต็มที่แล้วดีที่สุดแล้วนะ
อยู่ที่คะแนนโหวตครับตอนนี้
ถ้าไม่ไหวก็เด็กเล็กรอไปก่อนไม่เป็นไร
รอให้โต
100,820 คะแนนขึ้นไป
ครับ
นะฮะจะทำได้หรือไม่สำหรับจังหวัดเพชรบุรีนะครับและคะแนนโหวตของเพชรบุรีคือมาดูครับ 100,820 100,820 ฮะถึงหรือไม่มาดูกันนะครับ 100,820 ขึ้นไป จะได้หรือไม่ มีลุ้นครับ เลขตัวหลังออกมาก่อนนะ
หลักแสนนะลงท้าย7ครับ8ครับ
7 2
เลข
52,000ไม่ถึงนะครับ โอเค สรุปกันนิดนึงก่อนนะฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆสรุปครับ
แชมป์สำหรับฤดูกาลนี้นะครับคือจังหวัด สิงห์บุรี
สิงห์บุรี เพราะฉะนั้นเพชรบุรีครับ
สำหรับรองแชมป์นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับรับ 100,000 บาทครับ
และแชมป์ของเราครับสิงห์บุรีเงินรางวัล1 ล้านบาทจาก AIS และถ้วยรางวัลรอคุณอยู่ตรงนั้นแล้วครับ
เชิญ
ครับ
สิงห์บุรี
ท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับเป็นการแข่งขันในรอบแชมป์เจ้าสังเวียนครับแชมป์จะมาเจอกันนะครับ3แชมป์ สำหรับอังคารหน้านะครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์จากนนทบุรีและสิงห์บุรีครับจากสุราษฎร์ธานีครับจะได้มาเจอกันก่อนนะครับสุดท้ายมี3แชมป์สุราษฎร์นนทบุรีสิงห์บุรีครับอังคารหน้าได้ติดตามครับ
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพราะชัยชนะที่งดงามคือความสามัคคี